Klomdinfarm สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้นไม้ที่เห็นอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะคะ ก็เป็นต้นเงินไหลมาด่างขาว แล้วก็ เงินไหลมาด่างชมพูนะคะ ซึ่งเป็นต้นที่เราเก็บสะสมไว้ในช่วงที่มีสถานการณ์โควิด ก็ไม่ได้ออกไปไหนเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการแนะนำวิธีการเลี้ยงต้นเงินไหลมาด่างขาว แล้วก็ ด่างชมพู เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในเรื่องของวัสดุปลูกก่อนนะคะ อันดับแรก เงินไหลมาด่างขาวเนี่ย วัสดุปลูกที่เราจะใช้นะคะ ก็จะเป็น กาบมะพร้าวสับนะคะ2ส่วน ขุยมะพร้าวนะคะ1ส่วน นะคะ หลังจากนั้นก็ของทางเราเนี่ยจะผสมมูลไส้เดือนเล็กน้อยนะคะ เพื่อช่วยในการเร่งรากของเขานะคะ ก็เอา วัสดุปลูกทั้งหมดนะคะ ผสมรวมกัน แล้วก็เอาต้นนะคะ ลงกระถางได้เลยนะ ซึ่งเงินไหลมาด่างขาวนะคะ ก็จะมีลักษณะสีสันสวยงามนะคะ เห็นได้ว่านี่นะคะ ก็มีหลอดแทงออกมาแล้วนะคะ หลอดก็คือเป็นใบใหม่ของเขานะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องคอยมาลุ้นนะคะว่ามันจะด่าง ออกมาแบบไหนนะคะ ส่วนผิวด้านบนนะคะของวัสดุปลูกเนี่ย เราจะโรยด้วยปุ๋ยละลายช้านะคะ ไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อเป็นการให้อาหารเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นใหญ่นะคะ ต้นเงินไหลมาด่างขาวต้นนี้ ก็มีการแตกใบใหม่แล้วนะคะ ซึ่งตอนแรกที่ได้มาเนี่ย ก็จะมีทั้งหมด 5 ใบด้วยกัน ก็มีใบข้างล่างใบที่1 ใบ2 ใบ3 ใบ4นะคะ แล้วก็ใบนี้ใบที่5 ส่วนใบนี้เป็นใบที่แตกใหม่นะคะ ก็กำลังกลางนะคะ ก็จะมีด่าง ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ แสงมันจะโอเวอร์นิดนึงนะ เดี๋ยวปรับให้ดู จะเห็นนะคะว่า มันจะมีด่างนะคะ ที่เป็น ด่างขาวนะคะ อยู่ฝั่งขวาเนาะ ค่อนข้างที่จะชัดเจน ส่วน ด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีปะปลายนะคะ เป็นลายๆ ในส่วนของการให้น้ำนะคะ ก็ ต้นเงินไหลมาด่างขาวเนี่ย ก็จะดูแลยากนิดนึง ถ้าเราให้น้ำมากไปใบเขาก็จะช้ำได้นะคะ แต่ถ้า เราให้น้ำน้อยไปหรือว่าขาดน้ำต้นเขาก็จะเหี่ยวได้เหมือนกันนะคะ เรื่องของแสงเนี่ยก็คือให้โดนแดดช่วงเช้าก็พอหรือว่าไว้ใต้ต้นไม้ก็ได้นะคะ อย่าโดนฝนโดยตรง เพราะว่า ถ้าใบที่เป็นใบด่างเนี่ยโดนฝนโดยตรงเนี่ยก็ใบมันจะช้ำนะคะ จะเห็นว่าอันนี้ก็คือใบที่แตกมาใหม่ก็ กำลังจะกางแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูต้นเงินไหลมาด่างชมพูกันนะคะ ก็ต้นนี้ก็เลี้ยงง่ายกว่าเงินไหลมาด่างขาวนะคะ วัสดุปลูกก็เป็น กาบมะพร้าวสับผสมดินได้นะคะต้นนี้ เดี๋ยวเรามาดูเงินไหลมาด่างชมพูต้นนี้นะคะ จะมีหลอดที่แทงออกมาใหม่แล้วนะคะ ซึ่งในการเลี้ยงเนี่ยเราควรที่จะให้เขาโดนแดด เพราะว่าเขาชอบแดดนะคะ ถ้าโดนแดดเยอะเนี่ย ชมพูมันก็จะออกเยอะนะคะ แต่ว่าอย่าไปโดนแดดแรงมากๆนะคะ ก็ใบมันจะไหม้ได้ แต่คือโดนแดดได้มากกว่าเงินไหลมาด่างขาวนั่นเองนะคะ ซึ่งต้นนี้นะคะ อีกต้นหนึ่งก็ ใบก็กำลังจะกางออกมาใหม่แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่า วัสดุปลูกเราใช้ดินด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ก็คือเราใช้กาบมะพร้าวสับ ดินแล้วก็ผสมมูลไส้เดือนได้นะคะสำหรับตัวเงินไหลมาด่างชมพูเนาะ จะเลี้ยงง่ายกว่านะคะ ในเรื่องของการให้แดดนะคะ ถ้าเป็นเงินไหลมาด่างขาวเนี่ย ถ้าเรามีพื้นที่จำกัดเราเป็นต้องโดนแดดก็แนะนำว่าให้กางสแลนนะคะ เพื่อพรางแสงให้เขาจะได้ ไม่ร้อนเกินไป เพราะว่าถ้าโดนแดดโดยตรงนะคะ ใบจะไหม้นะคะ ใบที่เป็นด่างขาวเนี่ย ในเรื่องของการอนุบาลต้นไม้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเงินไหลมาด่างขาวรู้สึกว่ามันโรยๆหรืออะไรเงี้ยก็เอาไปใส่ถุงอบได้ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าถุงอบเป็นยังไง อันนี้นะคะก็คือต้นเงินไหลมาด่างขาวที่เราใส่ถุงอบไว้ ถุงอบก็ทำง่ายๆนะคะ คือใช้ถุงพลาสติกที่มีขนาดใหญ่กว่าต้นไม้นะคะ เอามามัดปากถุงนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะเอาต้นไม้ใส่ลงไป เราต้องใส่น้ำลงไปในกระถางรถให้ ปริมาณชุ่มๆหน่อยนะคะ ก็คือแต่ว่าน้ำไม่ขังนะ ก็หลังจากนั้นก็เอาไปใส่ในถุงอบนี่ พอใส่เสร็จแล้วเราก็มัดปากถุงนะคะ ก็ต้นไม้เขาก็จะมีการคายน้ำออกมา ก็มันจะมีละอองน้ำเนี่ยเกาะตาม ตัวถุงนี้นะคะ ก็ในถุงเนี่ยจะเป็นระบบปิดนะคะ เป็นการอนุบาลรักษาต้นไม้นะคะ ซึ่งพอเราเอาต้นไม้เรามาใส่ในถุงเนี่ย ก็ปรากฏว่าเขาแตกใบใหม่ค่อนข้างเร็วมากนะคะ หลังจากที่ตอนแรกมี2ใบ นะคะ ตอนนี้ก็คือ เนี่ยเริ่มมีใบที่3แล้วนะคะ ใบที่3ก็กางแล้วด้วยนะคะ เนี่ยคือใบนี้ค่ะเป็นใบที่3 ก็คือ ตอนนี้ค่ะคือกางเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าเรายังไม่เอา ออกมาจากถุงอบนะคะ ให้เขาชินกับสภาพอากาศนี้ก่อน ซึ่งเดี๋ยววิธีการทำถุงอบ การเพาะชำ การอนุบาลต้นไม้เนี่ย เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูแยกอีกอันนึงนะคะ เป็นวิธีที่ละเอียดกว่านี้นะคะ ในการวางถุงอบนะคะ เราไม่ วางนะคะ ในที่ที่มีแดดจัดนะคะ ให้วางในร่ม เพราะว่าในถุงเนี่ยมันจะมีไอน้ำของเขาอยู่แล้ว ถ้าเรา ไปวางเนี่ย มันจะมีความร้อน แล้วก็มีไอน้ำทำให้ใบไหม้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นตระกูล syngonium นะคะ ที่อยู่ในตระกูลเดียวกับเงินไหลมาเหมือนกันก็คือต้นออมเงินนะคะ ต้นนี้เราก็ วัสดุปลูกจะเป็นดินผสมมูลไส้เดือนแล้วก็กาบมะพร้าวสับนะคะ ก็เลี้ยงง่ายต้นนี้ แต่ว่าอันนี้จะเริ่มโทรมนิดนึง เพราะว่าลืมนะคะ วางไว้โดนที่แดดจัดๆนะคะ ก็มีใบไหม้ไปบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้คือ แตกหลอดใหม่แล้วนะคะ กำลังขยายเพิ่มนะคะ ตรงนี้นะคะเนี่ย เป็นหลอดที่เขาจะแตกใบใหม่ออกมานะคะ ก็เป็นต้นออมเงินนะ ก็เลี้ยงง่ายๆนะคะ เลี้ยงไม่ยาก เดี๋ยวต่อไปนะคะ จะให้ดูเงินไหลมารุ่นแรกๆเลยนะคะ ที่แบบ เป็นรุ่นดึกดำบรรพ์เลยอะก่อนที่มันจะมีพวกเจเนอเรชันใหม่ พวกตัวใหม่ๆออกมาที่เป็นด่างขาวนะคะ ก็ อันนี้นะคะ เป็นเงินไหลมารุ่นแรกนะคะ ที่บ้านเรามีอยู่แล้วนะก็ ชอบนะคะ ลักษณะใบของเขาก็เอามาใส่กระถางไว้ จะเห็นว่าก็มีด่างๆบ้างนะคะ คืออันนี้คือปกติของเขานะคะ เลี้ยงค่อนข้างง่ายนะคะ บางอันเราชำไว้แค่ใส่ขุยมะพร้าวสับ เอ้ย แค่ใส่กาบมะพร้าวสับอย่างเดียวนะคะ เนี่ยก็มีรากออกมานะคะ ทะลุกระถางออกมาเลยแค่ไม่ถึงเดือนนะคะ อันนี้ เราแค่ให้ความชื้นเขานะคะ ก็คือ รอดแล้วนะคะ อึดมากนะคะ สำหรับต้นเงินไหลมาพันธุ์ดึกดำบรรพ์เนี่ย ต้นแรกๆ รุ่นแรกๆเนี่ย อึดมาก แตกใบเก่งมากด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการเลี้ยงต้นเงินไหลมาด่างขาวหรือว่าด่างชมพูนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ